สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจนะครับ คุยหลังเกมวันนี้เรามาเริ่มกันที่ทีมชาติไทยก็แพ้ทีมชาติอิหร่านไปหนึ่งต่อสี่นะครับ โดยฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยก็เป็นสมัยที่สามแล้วนะครับ ก็ยังไปไม่ถึงดวงดาว ที่จะไปคว้าแชมป์เอเชียนะครับ สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับประเทศไทยเรานะครับ ก็ยังเป็นอิหร่านกับญี่ปุ่นนะครับ ที่ครองเจ้าเอเชียอยู่นะตอนนี้นะครับ อิหร่านก็คว้าแชมป์ไปแล้ว สิบห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยสี่ครั้ง ต้องยอมรับครับว่านัดเนี่ยทีมชาติไทยเสียประตูเร็ว แล้วก็เกมรับเนี่ย เราจะมีจุดอ่อนพอสมควรนะครับ เพราะว่าอิหร่านเขาเจาะง่ายแป๊บเดียวก็เสียไปทั้งสองลูกแล้ว แต่ว่าครึ่งแรกเราพยายามสู้เต็มที่นะครับ เราบุกอยู่นาน แล้วก็มีโอกาสยิงหลายครั้ง แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้ครับ อิหร่านเขาเฉียบคมกว่า เหมือนกับว่า physical เราตอนนี้ยังเป็นรองอิหร่านนะครับ แล้วก็อิหร่านเขามาบุกมาแป๊บเดียวครับ แล้วเขาก็ทำประตูได้เลยนะครับ ส่วนเราบุกอยู่นาน นานมากๆครับ กว่าจะยิงเขาได้แต่ละครั้งนะครับ พอมาลงมาครึ่งหลังเนี่ย เราก็ได้ประตูตีตื้นมานะครับหนึ่งลูก ซึ่งมันก็ไม่เพียงพอครับ แล้วก็อิหร่านก็ยิงมาอีกสองลูกนะครับ เป็นชนะไปสี่หนึ่งนะครับ ก็ต้องพัฒนาต่อไปครับ เราเราต้องมีเรื่องให้มีการบ้านให้ต้องทำนะครับ เพราะว่าไม่กี่เดือนเราก็จะไปแข่งฟุตซอลโลกแล้วนะครับ ในรอบ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้าย เราอาจจะไปเจอกับบราซิลก็ได้นะครับ หรืออาร์เจนตินาก็ได้นะครับ ก็ถือว่า แต่ผมดูแล้วผมไม่เสียใจนะครับ ไม่เสียใจแต่ว่ามันยังมีเรื่องให้ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ ที่ว่าถ้าเราจะเป็นแชมป์เอเชียเราต้องคว้าอิหร่านให้ได้ก่อนนะครับ คือเป้าหมายแรกเลย เอาชนะอิหร่านให้ได้นะครับ ส่วนญี่ปุ่นอุซเบย์เนี่ยเรายังพอแบบพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับผม เราต้องพัฒนาบอลฟุตซอลลีกไทยต่อไปครับ อย่าอย่าเพิ่งไปท้อแท้นะครับผม เราทำได้ดีแล้วเราเป็นรองแชมป์นะครับ แต่ว่าจากนัดแรกมาถึงนัดชิงอ่ะสิ่งที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมดูแล้วมันเรายังเกือบแพ้หลายครั้งนะ เราเกือบแพ้อิรักนะครับ เราเกือบแพ้ทาจินะครับ เนี่ยมันมันมันต้องปรับตรงนี้ไงครับ เพราะว่าถ้าเราแพ้อิรักไปก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ไปฟุตซอลโลก เราเกือบที่จะแพ้เขาแล้ว แต่ว่าโชคยังดีครับ เราเรายังกลับมาได้ เรายังช่วยกันกลับมาได้ แล้วมาเจอทาจิเราก็เกือบจะแพ้เขาอีกแล้วนะครับ ซึ่งมันมีหลายอย่างครับ ที่ที่ยังต้องปรับมันยังไม่ลงตัว มันยังไม่กลมกลืนกันเท่าไหร่ เราก็เกือบไม่ได้ไปฟุตซอลโลกแล้วนะครับ ก็ทำเต็มที่แล้วครับ แล้วก็โค้ชถือว่าโค้ชดีนะครับ โค้ชทำทำดีแล้วก็เก่งนะครับ มิเกล ถ้ามิเกลไปทำบราซิลนะหรือว่าไปทำอิตาลีนะที่นักเตะเขามีความสามารถมากกว่านี้อาจจะอาจจะอาจจะคว้าแชมป์โลกได้เลยนะครับผม อาจจะคว้าแชมป์ฟุตซอลโลกได้เลยนะครับ ก็ไม่โทษโค้ชครับไม่โทษโค้ชแล้วก็ไม่โทษนักเตะครับทำดีสุดแล้วแต่ว่า ผู้ใหญ่ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาฟุตซอล มันต้อง มันต้องดำเนินการเร่ง เฟ้นหานักฟุตซอลที่มันเก่งๆทั่วประเทศไทยให้มากกว่านี้ครับ นะที่มีอยู่มันยังไม่เพียงพอนะที่จะที่จะก้าวไปเป็นแชมป์เอเชียครับ ก็ถือว่าฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับฝาก ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ดูแล กระบวนการคัดสรรนักฟุตซอลด้วยครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับเกลเขาก็บอกว่าผมเสียใจ เสียใจมากกับการพ่ายแพ้ในวันนี้ ผมผิดหวังนิดหน่อยกับการเล่นในช่วงแรก อิหร่านเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมาก มันคือเกมที่ยากในครึ่งหลังเมื่อเรายิงได้หนึ่งประตู มันจุดประกายให้เราจะกลับมาได้แต่เราก็มาโดนประตูที่สาม อย่างรวดเร็วแต่สุดท้ายต้องยอมรับว่าอิหร่านสมควรเป็นผู้ชนะในเกมนี้ และครั้งนี้ทีมของเรามีนักเตะใหม่ๆที่เล่นชิงแชมป์เอเชียหนแรก ขอบคุณมากๆกับแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์เราในเกมนี้ สนับสนุนพวกเราจนวินาทีสุดท้ายไม่เคยว่าพวกเราเลยผมจะไม่ลืมเลยตลอดชีวิตของผมนั่นก็เป็นคำสัมภาษณ์ของมิเกลนะครับโดยโปรแกรมต่อไปของฟุตซอลไทยคือการลุยฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ระหว่างวันที่ สิบสี่ กันยายนถึง หก ตุลาคม ปี สองห้าหกเจ็ด ก็ช่วงหน้าฝนของปีนี้นั่นแหละครับ โดยการแบ่งสายจะมีการจับสลากกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ ส่วนการแบ่งโถฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถาน ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันที่โถที่หนึ่งครับ มีอุซเบกิสถานเจ้าภาพนะครับ แล้วก็บราซิล ต่อมาสเปน อาร์เจนตินา โปรตุเกส และอิหร่านครับ โอ้โห ถือว่าโหดๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ ในโถที่หนึ่งนี่ โถที่สองครับ คาซัคสถาน ยูเครน ปารากวัย โมร็อกโก และทีมชาติไทยของเราครับ แล้วก็ปานามา ซึ่งมีโอกาสไม่น้อยเลยครับ ที่ทีมชาติไทยเราอาจจะไปจับเจอกับบราซิล หรืออาร์เจนตินาก็ได้ครับ โถที่สามจะมีคอสตาริกา ที่ธงเขานั้นเหมือนกับธงชาติไทยเราครับ แค่สลับสีกันเท่านั้นเอง กัวเตมาลา เวเนซุเอลา อัฟกานิสถาน นิวซีแลนด์ คิวบา โถที่สี่มีลิเบีย แองโกลา เนเธอร์แลนด์ โครเอเชีย ทาจิกิสถาน ฝรั่งเศส ซึ่งคนสงสัยว่าเนเธอร์แลนด์นั้นอยู่โถที่สี่ได้ไงก็เพราะว่าเขา ไม่เข้ารอบนี้ห้าครั้งหลังสุดครับ แล้วก็โครเอเชีย ก็ไม่เข้ารอบ ในรอบสุดท้ายนี้ ห้า ครั้งหลังเหมือนกันครับ ส่วนทาจิกิสถานนั้นเข้าเป็นครั้งแรก และฝรั่งเศสก็เข้าเป็นครั้งแรกครับ ก็จึงมาอยู่ในโถที่สี่ร่วมกันนั่นเองครับ เรามาลองดูเล่นๆนะครับว่าท่านผู้ชมอยากให้ทีมชาติไทยเราอยู่ในโถไหนครับ ส่วนตัวผมนี่อยากให้ทีมชาติไทยนั้นอยู่กับบราซิลนะครับ แล้วก็มีไทย มีนิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็ลิเบียนะครับ ลิเบียเลยนะครับผม ก็ไทยกับบราซิลก็จะควงแขนกันเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ อันนี้ฝันนะครับ ฝันก็คอยติดตามกันต่อไปครับ คุณผู้ชมว่าผลการจับสลากนั้นที่จะออกมาในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ จะเป็นเช่นไรจะเป็นอย่างที่ผมคาดคิดไว้ไหมและท่านผู้ชมอยากให้เจอกับทีมชาติใด ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับคุณผู้ชม มาที่เรื่องความน่าประทับใจระหว่างการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียหนนี้ครับ เมื่อเฮียบอยท่าพระจันทร์อัดฉีดฟุตซอลไทยไป ห้าหมื่น บาทในเกมที่ไทยพลิกชนะอิรักไปได้ สามประตูต่อสองครับ แม้จะมีชาวเน็ตเข้ามาแซะมากมาย แต่ว่าผมว่าอย่าไปสนใจเลยครับ มันก็เป็นเสียงนกเสียงกาตามประสามนุษย์เรานั่นแหละครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งคือก้องห้วยไร่อีหลีนี่แหละนะครับ ได้อัดฉีดฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้ไป สองแสน บาทครับ โดยบอกว่าอารมณ์ประมาณฉันรักเขา ขอบคุณที่สร้างความสุขให้กับพวกเรานะครับ ถ้าเกิดจะรอให้เฉพาะตอนที่เขาเป็นแชมป์ ปกติพวกเขาก็สู้เต็มที่กันอยู่แล้ว เดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าสู้เพราะต้องการเงิน
Okay.
แต่ที่พวกเราอยากให้นั้น เราอยากตอบแทนพวกนายแค่นั้นเอง ตามมาครับผมเริ่มแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ได้เป็นแชมป์ เดี๋ยวเพิ่มให้อีกสักร้อยสองร้อยก็แพ้กันขำๆนะครับ ติดแฮชแท็กตามมาตามมา แล้วก็ทิ้งเบอร์เลขบัญชีของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไว้ให้ท่านผู้ชมด้วยครับ เผื่อท่านผู้ชมจะตามท่านก้องห้วยไร่ไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมของทั้งสองท่านนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ปั้นเพจนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ